เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจได้มีมติอนุมัติแก้ไขปัญหาหนี้ โดยการจัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์ หรือ AMC เพื่อเข้าซื้อหนี้เสียออกจากระบบ และดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ช่วยให้ลูกหนี้สามารถปิดบัญชีหนี้ได้เร็วขึ้น หลุดพ้นจากสถานะหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ และฟื้นฟูประวัติการชำระหนี้ให้ดีขึ้น แม้มาตรการนี้จะเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจ และเป็นแนวทางที่รัฐบาลไทยรวมถึงสถาบันทางการเงินเคยใช้ในการแก้ไขปัญหาหนี้ แต่หลายคนอาจยังสงสัยว่า AMC คืออะไร ทำงานอย่างไร และทำไมถูกมองว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน วันนี้ The Briefer จะพาไปหาคำตอบ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปอนและทีม Spotlight ด้วยนะครับ โดยทั่วไปบริษัทบริหารสินทรัพย์ หรือ AMC จะหมายถึงบริษัทที่รวบรวมเงินทุนจากลูกค้า เพื่อนำไปลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภท เช่นหุ้น พันธบัตร และอสังหาริมทรัพย์ โดย AMC อาจจะบริหารพอร์ตการลงทุนให้กับบุคคลที่มีความมั่งคั่งสูง บริหารกองทุน Hedge Fund และกองทุนบำเหน็จบำนาญ รวมถึงจัดตั้งกองทุนรวมหรือกองทุนดัชนี Index Fund สำหรับนักลงทุนรายย่อย เพื่อให้การบริหารจัดการเป็นศูนย์กลาง เพิ่มโอกาสกระจายความเสี่ยง และสร้างผลตอบแทนสูงสุดให้กับลูกค้า และรับค่าตอบแทนในรูปแบบค่าธรรมเนียมหรือฟรี อย่างไรก็ตามในมุมของการจัดการหนี้ AMC หมายถึงธุรกิจที่เข้าซื้อหรือประมูลหนี้เสียหรือ NPL จากธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันการเงิน แล้วนำมาบริหารต่อด้วยการปรับโครงสร้างหนี้ เพื่อให้สามารถเรียกคืนมูลค่ากลับมาได้มากที่สุด โดยทั่วไปธนาคารจะคัดเลือกหนี้ NPL ที่ต้องการขายออกมา ประมูลให้กับ AMC ผ่านกระบวนการที่โปร่งใส และต้องแจ้งให้ลูกหนี้ รวมถึงเจ้าหนี้ทราบทั้งก่อนและหลังการประมูล เมื่อการประมูลเสร็จสิ้น AMC ที่ชนะจะได้รับสิทธิ์ในการจัดการหนี้และทวงถามหนี้แทนธนาคาร โดยหลังจากซื้อหนี้มาแล้ว IMF ระบุว่า AMC จะสามารถจัดการหนี้ที่ซื้อมาได้ 4 วิธีหลักๆ ได้แก่ ขาย กู้คืน ปรับโครงสร้าง และตัดหนี้ศูนย์ ซึ่งแต่ละวิธีจะเลือกใช้ตามลักษณะของหนี้เพื่อให้ได้บริหารได้คุ้มค่าที่สุด สำหรับทางเลือกแรกคือการขายสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ AMC มักใช้วิธีนี้เมื่อมีตลาดรองรับอยู่แล้ว โดยสามารถนำสินทรัพย์ออกมาขายต่อได้ทันที เพื่อที่จะกระจายความเสี่ยง และสามารถที่จะนำเงินกลับมาใช้ได้เร็วขึ้น แต่หากยังไม่มีตลาดซื้อขายประเภทนี้ ก็จำเป็นต้องสร้างกลไกหรือระบบตลาดขึ้นมาก่อน ตัวเลือกที่ 2 คือการกู้คืนสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ หมายถึงการดำเนินการเพื่อนำเงินกลับคืนมา เช่น ยึดหรือขายสินทรัพย์ค้ำประกันของลูกหนี้ กระบวนการนี้มักเกี่ยวข้องกับศาลและกฎหมาย ซึ่งถ้าระบบมีประสิทธิภาพก็จะช่วยให้ AMC สามารถกู้คืนเงินได้เร็วขึ้น ตัวเลือกที่ 3 คือการปรับโครงสร้างสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ ซึ่งวิธีนี้ AMC มักจะใช้ในกรณีที่ลูกหนี้มีโอกาสกลับมาชำระหนี้ได้ โดยอาจใช้การเจรจาปรับเงื่อนไข เช่น ยืดเวลาผ่อน ปรับลดดอกเบี้ย หรือยกหนี้บางส่วน เพื่อให้ลูกหนี้กลับมาชำระหนี้ได้ตามความสามารถ วิธีนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งลูกหนี้และ AMC ถ้าความคุ้มค่ามากกว่าการขายหรือการฟ้องร้อง และตัวเลือกสุดท้ายคือการตัดหนี้ศูนย์ ซึ่งจะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่มองว่าไม่สามารถที่จะกู้คืนเงินได้แล้ว โดย AMC จะบันทึกขาดทุนและตัดหนี้นั้นออกจากงบดุล เพราะต้นทุนการตามทวงอาจสูงเกินมูลค่าหนี้ที่เหลือ ในอดีตประเทศไทยเคยใช้ AMC เป็นเครื่องมือแก้ปัญหาหนี้เสียมาแล้ว โดยครั้งสำคัญคือช่วงหลังวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งปี 2540 ซึ่งในเวลานั้นสัดส่วนหนี้เสียของระบบสถาบันการเงินพุ่งสูงถึง 52.3% ของสินเชื่อรวม หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ 2.5 ล้านล้านบาท ภายในเดือนพฤษภาคม 2542 ถือเป็นระดับที่เกินกว่าที่ธนาคารจะสามารถจัดการได้ด้วยตัวเองในระยะสั้น เพื่อลดภาระดังกล่าวจึงมีการจัดตั้ง AMC ทั้งของภาครัฐและภาคเอกชนตั้งแต่ปี 2540 ถึง 2541 รวมแล้วกว่า 10 แห่ง เพื่อแยกหนี้เสียออกจากธนาคารแม่ และนำไปบริหารโดยเฉพาะ ต่อมาในปี 2544 รัฐบาลก็ได้จัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์ไทย หรือ TAMC เพื่อเข้าซื้อหนี้ก้อนใหญ่จากสถาบันการเงิน มูลค่ารวมประมาณ 7.8 แสนล้านบาท เพื่อนำไปบริหาร ฟื้นฟูกิจการ หรือปิดจบหนี้อย่างเป็นระบบ ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยให้ระบบการเงินไทย ฟื้นตัวจากวิกฤตได้ในเวลาต่อมา แต่สำหรับการใช้ AMC แก้ปัญหาหนี้ในปี 2568 นี้ รัฐบาลได้เจาะจงช่วยลูกหนี้รายเล็กที่ไม่มีหลักประกันและมียอดหนี้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อรายก่อน ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนรวมประมาณ 3.4 ล้านราย หรือ 4.76 ล้านบัญชี คิดเป็นหนี้รวม 122,000 ล้านบาท ในระยะแรก รัฐบาลจะดำเนินการผ่าน 2 AMC หลัก ได้แก่ บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทหรือ SAM ภายใต้ FIDF และบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีหรือ อารี AMC ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างแบมกับธนาคารออมสิน โดย AMC ทั้งสองจะรับซื้อและปรับโครงสร้างหนี้ด้วยเงื่อนไขที่ผ่อนปรน เช่น ลดดอกเบี้ย ยกเว้นค่าธรรมเนียม หรือให้ปิดบัญชีด้วยการชำระบางส่วน ซึ่งคาดว่าจะช่วยลูกหนี้ได้ราว 1.9 ล้านบัญชี วงเงินประมาณ 44,000 ล้านบาท ขณะเดียวกัน ธนาคารของรัฐจะดำเนินการช่วยเหลือลูกหนี้เปราะบางเพิ่มเติมในรูปแบบเฉพาะของแต่ละแห่ง รวมแล้วโครงการระยะนี้จะครอบคลุมประมาณ 2.36 ล้านบัญชี มูลค่าหนี้รวม 62,400 ล้านบาท ส่วนระยะที่ 2 จะขยายไปยังลูกหนี้ของสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคาร หรือ Non-Bank เพื่อให้การแก้ปัญหาหนี้ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่ม จากกระบวนการทั้งหมดจะเห็นได้ว่า AMC ไม่ได้มีหน้าที่แค่ซื้อหนี้เสียเท่านั้น แต่จะต้องวิเคราะห์และเลือกแนวทางจัดการที่เหมาะสมที่สุด เพื่อให้สามารถสร้างผลตอบแทนกลับมาได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากดอกเบี้ย การปรับโครงสร้างหนี้ หรือการยึดและขายสินทรัพย์ค้ำประกัน ที่สำคัญคือการทำงานของ AMC ยังช่วยให้ลูกหนี้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เร็วขึ้น เพราะเมื่อหนี้ได้รับการปรับโครงสร้าง หรือตกลงชำระได้ตามเงื่อนไข ลูกหนี้ก็จะพ้นจากสถานะหนี้เสีย และมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีขึ้น ส่งผลให้สามารถเข้าถึงสินเชื่อ และแหล่งเงินทุนอื่น ๆ ในอนาคตได้ง่ายขึ้น เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ